มาพบกันอีกแล้วพี่น้องเว้ยเสียงแก้วๆมาจาก หนุ่ม ร้อยเอ็ดมาเจอสาวชัยภูมิครับผม <laughs> มื้อนี้มันอยู่หน้าวัดครับผม เอ้ยไส้กรอกกองเอเล่ครับผม ทั้งไส้กรอกกินกับเขาวทั้งไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้องมื้อนี้จัดเต็มครับผม ไปพอท่านดังอยู่พี่น้อง ตื่นตั้งแต่ตี 5ผุนนอนก็บ่หลับครับผม อยากจะมาแต่ขายของพี่น้อง ฝันว่าลูกค้า มา หุ้มซื้อได้มื้อนี้ก็เลยมาตื่นมาแต่เช้าครับผม ฝันว่าลูกค้า
ฝันเด้
ตาต่อแถวจากพูนละจะอนามัยพูนละมาถึงหน้าวัดครับผม เนี่ย
เปิดร้านก่อน
ครับเปิดร้านก่อนครับผมฮะ ลูกค้ามาต่อคิวกันเนาะ ขอให้มันเป็นนี่คือจังความฝันนะครับ
จ้ามาจ้า เปิดร้านจ้า ค้าขายดีๆเฮงเฮงรวยรวยปังปัง สนใจสั่งได้นะคะ ไม่ละ10 บาท10 บาท มื้อนี้ขายจนฮอดมื้อแลงพู้นละ
โอ้ย
ตลาดนัด
บ่ขายห่อนมาแรงเด้อ
ขายแค่เบิดละ
อ๋อที่กินเป๊ปซี่จะเจ้าแต่ว่า
ขี่รถไปพุ่นมั้งหั่น
เอาหมดเปล่าเมียนตัว
เป้าเบิดเป้าเมีย
ที่ไป ขายห่อนยามมาแรงยังเลย มาพี่น้อง
เอ๊ะ
ยัง ยับไปยับไป
ยับไปยับไป
ยับขึ้นไปข้างบนพุ่น โอ้
ไอ้อ้วนจ้า หนาววะ
หนาวในห้อนจะตาย
เอาเห็นมันใส่เสื้อกันหนาวเนาะ
อูดควันก่อนพี่น้อง เขาต้องอูดควัน ถ้าเพิ่นเห็นควันเพิ่นก็สิฮู้ว่าเฮามาตั้งร้านเนาะ เฮาต้องอูดให้มันเป็นควันก่อน เทคนิคในการขาย คือให้มันมีควันก่อนให้มันขโมงโขงเขงแหมคือจั่งร้านไก่ย่างร้านหมูย่าง นำกรุงเทพนั่นล่ะเขาเจ้าก็ เฮ็ดให้มันมีควันก่อน เวลาตั้งร้านเขาเจ้าให้เปิดสโมกก่อนแหมพี่น้องนี่เฮาก็เปิดสโมก หลายๆให้มันควันหลายๆครับผม อันนี้ ใส่ น้ำแข็งเย็นด้วยครับที่เขาใส่ในงานคอนเสิร์ต แค่ว่าสั่งมา อัดแก๊สมาอย่างดี เปิด คอนเสิร์ตเห็นปะที่เขาใช้สโมกไหม ดาราเปิดตัวนะ เนี่ย ตั้งเท่
เฮ้
ตรงเว้าเวอร์บ้างอะไรกัน
เวอร์วังอลังการ
เนี่ยเปิดสโมกแล้วครับผม จุกรูจุกรูเปิดลูกค้า พัดลมมาแน่ลูก
ยืมพัดลมแน่จ้า เป่านี่ข้าวเดียวจ้า
โอ้ย เร่งไฟขึ้นครับผม
เลี้ยงไฟใส่เลี้ยงไฟใส่แต่ว่าย้ำย่างเลี้ยงไฟบ่ได้เด้
หนาว
ฮะ
มันหนาว
มันใหม่ ไปล้างมือนี่ละไป
โอ้ยน่าสิเฮ็ด แท่งขึ้นมาอีกนะเฮา เดี๋ยวสิเฮ็ดแท่งขึ้นมาอีกไว้ตากไส้กรอกนี่ เนี่ย เฮ็ดแท่งขึ้นมานี่อีกอันนึง
ไปล้างมือไป
คู่กัน
มื้อนี้วันจันทร์มีตลาดนัดยามมื้อแลงพร้อม บ่มีหยังมาขายเลยมื้อเนี่ยวันยามมื้อแลงพี่น้อง ขายเพียงขายไส้กรอกยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงบ่ได้ขาย ถ้าขายเบิดก่อนก็เข้าบ้านก่อนถ้าขายนั่นก็สิเอาไส้กรอกกินกับข้าวไปขาย ยามมื้อแลง ถ้ามันเหลือ พากันไปไส ฮะ
เอาวุ้น นี่โอ้ยแม่นเป็นเรียนบ่ นี่เป็นเรียนบ่
ที่ไปไส
เอาก็บอกผู้เดียวได้ <laughs> ว่าเบิ่นว่าเบิ่นมันบอกภาษาฝรั่งไง มิ่ง โรงเรียนเปิดมือไหน ฮะมิ่ง
ไม่รู้หรอก
โอ้แล้วนะ ติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วพี่น้อง ติดแล้ว วันนี้ให้เป็นคนดังครับผม ให้เป็นคนดัง
พัดลมอันนี้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเนี่ย
ประโยชน์ยัง
เบิ่งดินะ
ยัง โอ้มันถึกนี่
บอก
โอ้ ข้างล่างก็
กินไก่
VIP ครับผมตีตั๋ว VIP ตีตั๋วนอน มีฮอด ของเล่นฮ้อนทางเด็ดแดงพี่น้อง ทานฮ้อนบ่ฮ้อนก็ลองเอามือจุ่มมึงเด้อพี่น้องเด้อถ้าทานฮ้อนพี่น้องก็สิสะดุ้งนี่แดงๆเลยครับผม อู้ ร้อนร้อนร้อนแล้วครับผมถ่านของแท้ครับผม อุ้ย <laughs> นี่ครับ ถ่านมะขามของแท้เป่าดีหลาย
เราเป่าแล้ว
ดี ดีดอกประดิษฐ์ใช้ตา <laughs> ครับผม มื้อนี้เฮ็ดบ่หลายครับพี่น้อง เพราะว่า ฝันฉันเด้ก็เลยบอกเมียเฮ็ดไส้กรอก หลายจักหน่อย <laughs>
ฝันดี
ฝันว่าลูกค้าต่อคิวซื้อ เฮาก็ห่อข้าวมากินนำเด้อพี่น้อง ห่อข้าวเหนียวพุ่นน่ะนึ่งข้าวมาพร้อมตื่นแต่เช้าพุ่น เฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดหยังเรียบร้อย โอเคครับผม ไส้กรอกไส้กรอก ร้านไส้กรอกร้านน้อยๆนี่แหละพี่น้อง
โอ้ จะมาฟังหยัง
ฟังเพลงอินเดียบ่ ไปก่อน เปิดร้านครับผม